ไปไว้เขา อย่าทั้งสี่ทั้งแรง เออ
เห็นบ่
ยัง
บ่อยากดูแล บ่อยากทำลายนายดอก บ่อยากเฮ็ดนาย บ่อยากเฮ็ดนาย
ใครอยู่ดอก ใครก็บอกว่า
เอาหาง หางมา หางมา 25 ได้ไร
3 นาทีกับ 5 คะแนนผ่านไป
ไร 25 แข่งมาสั่งหาวีบ่ใช่
บักสิงห์นั่นก็บักสิงห์นั่น แต่บ่มีสิ่งที่แนบมาด้วยนะ คิวนั่นแน่ พวกที่มีสิ่งที่แนบไปด้วย เรื่องคิวเลย
ธุรกิจเนาะ ธุรกิจ
เห็นว่าบักเขียวหายอยู่น่ะ เขาต่อพ่อทุกคนไม่เคยคิวเบิด
นี่คือเรา
อย่าง
ช่าง ไม่มีคนอะไร
เขามาเรียกขางหาง
เอาไว้เขา ไว้เขา
ไฟออกมุมนี้ก็เนี่ย ไฟออก
ทางนายพองนั่นเพิ่นบ่ได้เด้อพองเด้อ เพิ่นบอกแล้ว ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆ ได้หลายๆ ทีมงานของเขยวังหิน
หมู่พาขึ้น
ขอทีมงานเขยวังหินจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปลูก ไป ไป เบา เบา หางขาด หางนะครับ หางเด้อ หางเด้อพี่น้อง
ครับ นี่หางลงมาด้านขวานี่เบิ่งเอาเด้อ ครับ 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 บอกเอาความปลอดภัยก่อน
ควันออก ควันออก
เอาหางนี่ก่อน จ้อง จ้องบั้งไฟ ไปจ้องเอาบั้งไฟไว้ นี่ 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 เอาหางมาก่อนนี่ ในกลุ่มควันนี่
หางออกแฮงกว่าหมู่บ้าน
เบิ่งหางพี่น้อง
มันบอ
คือหางตัวนี้
ครับ จับไปลงไป ขาดจับบังเขาจับเราเด้อ จับบังเราก่อนนะครับ เอาปลอดภัยนะครับสำหรับหางปลอดภัยจับบังเล่าบานนี่
หางอย่างนี้หาง โอ้ สะบัดหาง หางขาดนะครับ เคยวังหิน หางขาดกลางอากาศ เราเสียดายมากๆนะครับ เคยวังหินนะครับ เป็นกำลังใจสู้ในบั้งต่อไปนะครับ
กับอยู่ใต้ควันสุด
เคยวังหิน
โอ้ยมันก็บืดแห้งเอาเหลือทันเลย ครับ
เสียดายนะเสียดายมากๆ มันเป็นไปแล้ว
เบิ่งซะก่อน
สมาชิก
มาหามันเห็นอีกอย่าง ครับ
ลอยผ่านไปนะครับ ตอนนี้เรดาร์ยังค้นหาเราอยู่นะฮะเรา ของเคยวังหินนะครับ ช่วงบั้งไฟขึ้นเราบั้งไฟสะบัดหางหลุดนะครับ ซึ่งจะกรรมการเช็คว่า
320แล้ว
มันจะมีข้อหางติดไหม ค้นหาหางครับพี่น้อง ค้นหาเราไหม <laughs> เราติด รุ่นเรารุ่น
ว่าพาคางแม่น้ำชีแล้ว
เจอเราแล้วครับเจอเราแล้ว
ไหนเบิ่งไหนเบิ่งไหนสี่มัดต่อกันมาเด้ ไหน ไปเขา อย่าทั้งสี่ทั้งแรง
เจอเราเจอเรา
เอา
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เบิ่ง
ว้าว
นั่น
เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอเราแล้ว มาที่นี่
เรา ดี นั่นนี่บังไฟหมานนะครับ บังไฟหมาน นี่ ฟ้าพากาขางแม่น้ำชี
โอ้ยคุณ
ถึงปลายตาลนั่น
ชัดเจนครับชัดเจน
ขวา ยังทำเวลา ตามลงมา
ที่ได้เคยวังหินครับ
มันได้หน่อยบ่บาท410
410 วินาทีนะครับ เคยวังหิน